สวัสดีทุกท่านนะครับ กับผมช่างซ่อมทำเกษตรนะครับสโลแกนนะครับ ชื่อช่องนะครับช่างซ่อมทำเกษตร ก็ช่วงนี้อาจจะถ่ายเกษตร ควบคู่ไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ ต่างจังหวัดแล้วนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาย้ายมาอยู่นี่แล้วนะครับก็สำหรับงานที่กรุงเทพนะครับก็ให้น้องก็ให้เพื่อนช่าง รับงาน แทนไปนะครับ ก็ลดเสียงนะครับกลับมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ โควิดก็ระบาดค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดของ LG นะครับมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับชี้แนวทางนะครับตัวนี้อาการ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับหรือว่าเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วก็ บางทีกดเปิดติดแล้วกดปุ่มอะไรเงี้ยมันรวนนะครับ อ่ารวนบ้างนะครับไฟกระพริบไปทั่วกดปุ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย นะครับ ก็ตัวเสียนะครับลอง อ่า ตัวคิตตันนะครับคิตตันรั่วนะ ตัวนี้นะ ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้อาการเปิดติดนะครับ เปิดติด ผมใช้มือถือถ่ายเนาะ เปิดติดอ่า ปกติแล้ว นะครับ นู่นนะไฟทำงานนะ แต่ว่าผมจะบอกว่าตัวเนี้ย มีมีสองอาการนะครับ มีสองอาการ เอ่อ มอเตอร์ มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ มอเตอร์ไม่ไม่หมุน ตัวเดนน้ำปกติตัว ปล่อยน้ำเข้าปกตินะครับ ตอนแรกก็นึกว่าไตแอกเสียนะครับจริงๆมันเสียยากมากเลยนะครับ อ่า ก็เลยเห็นบอร์ดมันดีเนาะไม่ค่อยขี้เหร่เท่าไหร่ ก็ลองผ่าบอร์ดดูนะครับ ปรากฏว่ามี ลายปริ้นนะครับ ลายปริ้นของ ไตแอกมอเตอร์เนี่ย มัน ชี้ให้ดูเนาะ โอ้มันมืดนิดหนึ่งนะครับผมไม่ได้เปิดไฟนะยังไม่ได้ติดไฟเลยนะครับ ตรงเส้นนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่ มันขาดระหว่างทางนะครับ ก็คือเวลาเราผ่าบอร์ดมาเนี่ยเราจะมองเห็นเลยนะว่า ลายปริ้นส่วนไหนที่มันมี อ่าเป็น เป็นรอยดำๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นคราบที่คิดว่ามันเป็น อ่า มันจะขาดอ่ะมันคล้ายๆกับลายปริ้นมันขาดนะครับ เราก็มาแงะซิลิโคนในช่วง ตรงนั้นนะครับ ก็ขาดจริงๆด้วยนะครับ คือจริงๆตัวเนี้ย อ่าผมจะบอกว่ามัน มันขาดแค่ข้างเดียวนะ แต่ว่าเวลาเวลาผมลองเนี่ย ผมลองมอเตอร์นะครับ ลองบอร์ดเนี่ย มันไม่หมุนทั้งสองข้างเลย แต่ว่าตัว ลายปริ้นขาดแค่ข้างเดียว นะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ผมก็ไม่ได้แบบ อ่า ผมก็วิเคราะห์ทำหน้างานนะ ผมก็ไม่ได้แบบชำนาญอะไร มากมายนะครับ อ่า ผมคิดว่าตัว มันเช็ค มันอาจจะเป็นการหมุนเช็คตัวเนี้ย opto เนี่ย มันมี opto ตรงนี้เช็คการหมุนของมอเตอร์แค่ ก็เวลามอเตอร์มัน มันหมุนนะครับ มันอาจจะเช็ค การหมุน ก็คือเหมือนประมาณว่ามันเช็คว่า น้ำหนักผ้ามันหนักแค่ไหนนะครับ แต่เผอิญว่ามอเตอร์มันไม่หมุนไง มอเตอร์ฝั่งเนี้ยมันไม่หมุน มันจะมีหมุนซ้ายขวาใช่ไหมครับ ฝั่งเนี้ยมันไม่หมุน ทีนี้เวลาฝั่งนี้มันไม่หมุน มันก็เช็คไม่ได้ว่ามอเตอร์มันไม่หมุน มันก็เลยไม่สั่งงานให้อีกข้างหมุน อ่า ขั้นตอนต่อไปก็เลยไม่ได้ทำงาน กลายเป็นว่ามันไม่หมุนสองข้างนะครับ ทั้งๆที่ว่ามัน ลายปริ้นอ่ะมันขาดแค่ข้างเดียว นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ดูเนาะ โอ้ย แสงจ้ามากเลย ตัวนี้ก็เดี๋ยวเคลือบน้ำยาแล้วก็ส่ง ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น อของ ปทุมนะครับ ของจังหวัดปทุมนะครับ ของเพื่อนช่างจังหวัดปทุม ส่งมาซ่อมนะครับ ก็ยังรับซ่อมเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับ ก็รถ รถทำถนนด้วยนะครับ ช่วงนี้ ก็ วิ่งไปวิ่งมาสี่ห้าคันนะครับ รถเกรด รถบด รถ รถน้ำนะครับ รถขุด <laughs> เต็มไปหมดนะครับ หน้าบ้านเลย อ่ากำลังทำถนนอยู่นะครับ ก็เสียงค่อนข้างดัง ตอนนี้ก็ยังยังมีเสียงอยู่ แต่ว่ามันไปทำช่วงไกลๆหน่อยครับ ก็เลยถ่ายตัวนี้ให้ดู จริงๆงานซ่อมบอร์ดนี้มีเกือบทุกวันนะครับ ก็เลือก เฉพาะงาน บางงานที่เป็นอาการ ไม่เหมือนเดิม อาการที่ไม่ค่อย อ่าเหมือนคลิปเก่าๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็จะถ่ายตัวตัวงานที่ซ่อมแล้วมันผ่าน ถ้างานบางงานซ่อมแล้วมันไม่ผ่านผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ตัวนี้ผมไม่ได้ถ่ายไอตัว ขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับ ก็ ชี้จุดไปเลยนะครับว่า ตรงนี้เสียนะครับ โอเคก็สรุปนะครับเปิดไม่ติดไฟกระพริบโปรแกรมรวน กดอ่ารวนไปหมดนะครับก็ลองคิดตั้นดูนะครับแล้วก็ลองดูความชื้นเนาะ สำหรับตัวนี้นะอ่าแล้วก็มอเตอร์มัน ไม่หมุนหมุนข้างเดียว อ่ามันไม่ใช่หมุนข้างเดียวไม่หมุนเลยทั้งสองข้างนะครับเออมาเช็คดูพวกตัว R พวกลายปริ้นอ่า เรียกว่าลายลายปริ้นขา gate นะครับถ้าเป็นไดแอกก็จะเป็น ขา gate ขา trig เนี่ยการทำงานนะครับ ก็จะมีเป็นเส้นเล็กๆนะถ้าเป็นขาตัว gate เนี่ย มันก็จะข้ามจะมีตัว R ขั้นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไปตัว ไอ ซี Logic ข้างใน ฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เส้นยาวๆเนี่ยนะครับแต่ตัวนี้ก็ ตัวนี้ไม่ได้ต่อเดี๋ยวผมจะไม่ต่อลายปริ้นนะผมจะใช้เป็นจัมสายไฟเลยนะครับโยงแล้วก็เคลือบ ต้องขูดออกก่อนเนาะ ขูดลายปริ้นแล้วก็เคลือบน้ำยา นะครับถ้าเราไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ จะขาดตัวอื่นต่อนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนิดนึงเนาะ มอเตอร์หมุนอ่าเปิดสวิตช์นะครับ ดูมอเตอร์นะ นี่นะมันจะกระพริบสองทีก่อนสามทีละ อุ้ยสี่แล้วมั้ง เดี๋ยวลองถอดตัวนี้ดูนะ ว่ามันใช่หรือเปล่า ปั๊บปั๊บ ไม่ติด ถอดปิดข้างนะ อย่างนี้เดี๋ยวอธิบายก่อน ฝั่งฝั่งที่มันสายไฟขาดผมผมเสียบอยู่นะครับ อ่ะ ที่ผมบอกว่ามันใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูนะครับจังหวะแรกที่มอเตอร์ทำงานนะครับ มันเป็นฝั่งที่ผมเสียบไว้อยู่นะครับ นี่นะ จังหวะแรกเพราะฉะนั้นถ้าจังหวะแรกที่มันฝั่งเนี้ยมันไม่ทำงานที่ผมที่มันขาดเมื่อกี้นะครับ จังหวะที่สอง ซึ่งเป็นขั้วตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมเสียบให้ดู มีไฟนะ <laughs> เดี๋ยวเปิด เป็นหลอดนี้มั้ง จังหวะแรกนะครับอันนี้คือจังหวะฝั่งที่สายขาดนะครับ อ่าอีกข้างหนึ่งฝั่งนี้นะครับจังหวะที่ผมเสียบสายไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับที่มันไม่ขาดนะครับมอเตอร์จะมี control ไตรอีกสองข้างนะครับทีนี้ ไอ้ฝั่งที่ขาดอ่ะมันไม่ไม่ทำงาน พอไอ้ฝั่งที่ขาดมันไม่ทำงานไอ้ฝั่งที่สองมันก็เลยไม่ทำงาน ตามนะครับ ทีนี้นะครับถ้าจริงๆมันขาดแค่ไอ้ ขาดในส่วนของฝั่งที่สองแต่ไอ้ฝั่งเนี้ย ไอ้ฝั่งแรกอ่ะ มันน่าจะยังติดอยู่ทำงานมันจะกลายเป็นว่าหมุนข้างเดียวเนาะ ถ้าให้ผมเดานะ นะครับประมาณนั้นหรือว่ามันอาจจะ หมุนข้างเดียวเสร็จก็อาจจะไม่ทำงานต่อก็ได้เนาะ ก็โอเค นะครับอ่าพอประมาณพอเป็นแนวทางนะครับให้ เพื่อนๆนะครับ สำหรับใครที่แบบหัดซ่อมบอร์ดนะครับจริงๆอาการนี้ก็น่าจะไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับสำหรับช่างที่ทำบ่อยนะครับ ก็จะดูง่ายนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ